พักกลางวันวันนี้เราก็จะพามาเที่ยวอัญมณี café นะคะ อยู่ตรง เอแบค นะ บางเสาธงเลย ที่นี่นะคะก็จะเป็นแนว feel ธรรมชาติ ต้นไม้ คือแค่เห็นราคาต้นไม้ก็คิดแล้วอะว่าแบบ เฮ้ย เปิดได้ยังไงอะ คือแบบเห็นต้นไม้แล้วร้องว้าวอะอันนี้ก็จะเป็นเค้กนะ เมนูเค้กต่างๆ บรรยากาศในร้านนะคะ ก็คือของตกแต่งก็คือแพงมาก นี่ข้างนอกมีน้ำพุน้ำใจเอ่ยใด แล้วก็เข้ามาข้างในจ้ารออาหารบนปะ บนไปพูดปะ พูดไปเลยจ้า หน้าก็ไม่ได้แต่งนะคะ ทำงานหน้าก็จะแบบนิดนึง สดๆนิดนึง นี่ก็คือเมนูที่เราสั่งมานะคะ เป็นเค้ก ชาต่างๆนะ ที่นี่มีห่านด้วยนะจ๊ะ น้องตัวใหญ่มาก น่ารักสุดๆ นี่เรียกก็เดินมาหาด้วยนะจ๊ะ เชื่องสุดๆเปล่าจ้า นางคิดว่าเราเอาอะไรมาให้นางกิน